ข้าวโพดเป็นพืชตระกูลเดียวกับหญ้าลำต้นสูงตั้งแต่ 0.30 ถึง 8 เมตร แล้วแต่ชนิดพันธุ์เมื่อเพาะปลูกใหม่ๆจะมีรากชั่วคราวและเมื่ออายุได้ 7-10 วันรากถาวรจะงอกออกมาจากรอบๆข้อที่อยู่ต่ำจากดินลงไป 1-2 นิ้ว โดยเมื่อโตเต็มที่แล้วรากจะแผ่ขยายไปไกลประมาณ 1 เมตร และอาจจะหยั่งรากลงดินในแนวดิ่งลึกถึง 3 เมตร รากของข้าวโพดเป็นรากฝอย แต่บริเวณข้อที่อยู่ใกล้ๆพื้นดินจะมีรากยึดเหนี่ยวเพื่อยึดให้ลำต้นตั้งตรงแข็งแรง ภายในลำต้นมีลักษณะคล้ายฟองน้ำลำต้นมีข้อและปล้องชัดเจนโดยปล้องที่อยู่ใกล้พื้นดินจะสั้น เมื่อเหนือพื้นจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆจำนวนปล้องประมาณ 8-20 ปล้องลำต้นมีสีเขียวสดใบยาวรีมีขนตรงบริเวณขอบ มีกาบใบและเขี้ยวใบความยาวใบประมาณ 30-100 เซนติเมตร แต่สีของใบจะแตกต่างกันไปตามชนิดพันธุ์ ดอกข้าวโพดจะมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียในต้นเดียวกัน แต่ดอกตัวผู้จะอยู่บริเวณยอดส่วนดอกตัวเมียจะอยู่ต่ำลงตามกาบใบของลำต้น แต่ดอกตัวผู้จะบานก่อนตัวเมียจึงมักจะผสมข้ามต้นมากกว่าจะผสมในต้นเดียวกัน ฝักข้าวโพดจะเจริญเติบโตจากดอกตัวเมีย เมื่อยังอ่อนจะมีสีเขียวเมื่อแก่สีจะอ่อนลงเมล็ดข้าวโพดใช้รับประทานได้ทั้งคนและสัตว์ชนิดของข้าวโพด 1 ข้าวโพดหัวแข็ง ฟลินต์คอร์น ข้าวโพดชนิดนี้มีแป้งแข็งหุ้มรอบเมล็ด เมื่อแห้งแล้วเมล็ดแข็งมากค่อนข้างกลมเรียกเมล็ดไม่ยุบบุบมีสีเหลืองเข้มบริเวณบนสุดของเมล็ดนิยมปลูกมากในอเมริกาใต้และเอเชีย 2 ข้าวโพดหัวบุบ dent corn ต่างจากข้าวโพดหัวแข็งตรงที่ตอนบนของเมล็ดมีแป้งอ่อนแต่ข้างๆเป็นแป้งแข็ง ดังนั้นเมื่อแห้งแล้วเมล็ดจึงบุ๋มลงมา สีเมล็ดมีหลายสีขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ นิยมปลูกกันมากในสหรัฐอเมริกา 3 ข้าวโพดหวาน sweet corn เป็นข้าวโพดที่คนนิยมรับประทาน เนื่องจากมีน้ำตาลมากจึงมีรสหวานกว่าข้าวโพดชนิดอื่นๆ เมื่อแก่เต็มที่เมล็ดจะใสและเหี่ยว มีหลากหลายสายพันธุ์ 4 ข้าวโพดคั่ว ป๊อปคอร์น คนนิยมรับประทานเมล็ดแห้งค่อนข้างแข็งเพราะมีแป้งแข็งอยู่ภายในภายนอกมีเยื่อเหนียวหุ้มภายในค่อนข้างชื้นเมื่อโดนความร้อนจะระเบิดออกถ้าเมล็ดแหลมเรียกข้าวโพดข้าว ถ้าเมล็ดกลมเรียกข้าวโพดไข่มุก 5 ข้าวโพดข้าวเหนียว Waxy Corn เป็นข้าวโพดอีกชนิดที่คนรับประทานเพราะเมล็ดนุ่ม เหนียวอร่อยไม่ติดฟันมีหลายสีเช่นสีขาวสีขาวปนเหลืองสีม่วงคล้ำหรือมีหลายสีในฝักเดียวกัน 6 ข้าวโพดแป้ง Flour corn มีสีเหลืองนวลอ่อนๆเมล็ดประกอบด้วยแป้งอ่อนจำนวนมาก หัวไม่บุบหรือบุบเพียงเล็กน้อย ชาวอินเดียนแดงนิยมปลูกไว้รับประทาน 7 ข้าวโพดป่า Pod corn มีลำต้นและฝักขนาดเล็กกว่าข้าวโพดทั่วๆไป มีเปลือกหุ้มเมล็ดทุกเมล็ดและยังมีเปลือกหุ้มที่ฝักอีกหนึ่งชั้น ข้าวโพดชนิดนี้ไม่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแต่ปลูกไว้เพื่อทำการศึกษาเท่านั้น ข้าวโพดธัญพืชสรรพคุณดีมากคุณค่าสารอาหารต้านอนุมูลอิสระเกริ่นกันมาแค่นี้ก็คงพอกระตุ้นให้หลายๆคนเริ่มจะอยากทำความรู้จักถึงสรรพคุณและประโยชน์ของข้าวโพดกันให้มากขึ้นแล้วละสิ ข้าวโพดนั้นจัดอยู่ในกลุ่มของธัญพืชที่ประกอบไปด้วยคุณค่าของสารอาหารนานาชนิด ประโยชน์ที่ไม่อาจมองข้ามไปได้เลยก็คือ สารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีอยู่ในข้าวโพดมีความสามารถในการจัดการปัญหาของผิวพรรณที่อาจถูกทำร้ายจากมลพิษต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะช่วยให้ผิวพรรณไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควร ให้ผิวสวยใสอ่อนเยาว์นอกจากนี้ ข้าวโพดมีสรรพคุณสำคัญที่จะช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็ง และรักษาโรคมะเร็งได้ดีไม่แพ้ผักผลไม้ชนิดอื่นๆ ซึ่งมีงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศถึงประสิทธิภาพในการช่วยต่อต้านมะเร็งได้สูง รวมทั้งข้าวโพดยังมีสารเคมีสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อมเร็ว ช่วยบำรุงสายตาและเส้นใยอาหารในข้าวโพดก็ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติ ท้องไม่ผูก และมีประโยชน์ต่อระบบการทำงานของหัวใจ ทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดี ช่วยลดความดันได้อีกด้วยเริ่มพอจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะว่าทำไม ข้าวโพดถึงเป็นที่รักของคนดูแลสุขภาพ ข้าวโพดนั้นถือเป็นธัญพืชชั้นดีที่มีรสชาติหวานอร่อย ซึ่งเป็นผลไม้ที่ใครหลายคนชื่นชอบ และก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกไม่ยากและดูแลง่าย ทำให้เราสามารถจะกินข้าวโพดเพื่อการดูแลร่างกายให้แข็งแรงได้ทุกวันเลย 16 สรรพคุณของข้าวโพดประโยชน์ในการรักษาโรค 1 ข้าวโพดอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการช่วยดูแลผิวพรรณของคนเราไม่ให้เหี่ยวย่นก่อนวัย ช่วยชะลอความแก่ได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ผิวพรรณแลดูสดใสเปล่งปลั่ง มีชีวิตชีวา 2 ข้าวโพดมีฤทธิ์ช่วยต่อต้านมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับการยืนยันจากวงการแพทย์ทั่วโลกที่ระบุว่า ข้าวโพดมีความสามารถในการสร้างสารโรดอปซิน ซึ่งมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดี จึงช่วยลดความเสี่ยงจะเกิดโรคมะเร็งได้ เช่นมะเร็งปอดมะเร็งในกระเพาะอาหารหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ 3 ข้าวโพดมีสรรพคุณช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น อาหารย่อยง่ายลดความเสี่ยงจะเกิดโรคท้องผูกและโรคริดสีดวงทวาร เนื่องจากข้าวโพดมีเส้นใยอาหารในปริมาณมาก ซึ่งเป็นชนิดที่ไม่ละลายน้ำด้วย ทำให้ดูดซับน้ำไว้ได้ดีส่งผลให้ไม่มีปัญหาในการขับถ่าย 4 ประโยชน์ของข้าวโพดช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้เจริญอาหารช่วยชะลอความเสื่อมสภาพของร่างกายทั้งภายในและภายนอก ซึ่งก็เป็นเพราะฤทธิ์ของสารโฟเลตที่มีอยู่ในข้าวโพดนั่นเอง 5 ข้าวโพดมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงหัวใจและปอด ลดความเสี่ยงจะเกิดโรคหัวใจป้องกันเส้นเลือดถูกทำลายจนอาจนำไปสู่อาการหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง ทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดเป็นปกติ 6 สรรพคุณของข้าวโพดช่วยสลายคอเลสเตอรอล ทำให้ระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายลดลง และยังลดไขมันในเลือดสามารถป้องกันการตีบของหลอดเลือดได้ดี 7 ข้าวโพดมีสรรพคุณช่วยบำรุงและรักษาสายตา เพราะในข้าวโพดมีสารสำคัญอาทิเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นโปรวิตามินเอที่มีหน้าที่ในการช่วยลดโอกาสการเสื่อมของลูกตา ป้องกันโรคทางสายตาอย่างโรคต้อกระจกสายตาสั้น หรือโรคมองในที่มืดไม่ชัดเจนตาอักเสบหรือแพ้แสงแดด 8 ข้าวโพดมีสารโคลีนซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันการเกิดโรคสมองเสื่อม แก้อาการขี้ลืมหรือความจำเสื่อมได้ 9 ประโยชน์ของข้าวโพดมีฤทธิ์ในการลดน้ำตาลในเลือดจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานและลดความดันโลหิตสูงได้ด้วย 10 ข้าวโพดมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำรุงน้ำดี ทำให้น้ำดีขับเคลื่อนได้ดีและสามารถขับนิ่วและต้านมะเร็งในถุงน้ำดี แก้อาการอักเสบของถุงน้ำดี 11 ข้าวโพดช่วยแก้อาการของโรคเยื่อหุ้มปอดอักเสบที่กำเริบให้มีอาการดีขึ้นได้ 12 ข้าวโพดมีสรรพคุณตามตำรับยาโบราณในการช่วยขับปัสสาวะ แก้อาการปัสสาวะกะปริบกะปรอย และแก้โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบและนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ 13 ข้าวโพดมีประโยชน์ช่วยแก้อาการกระหายน้ำ ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้และอาเจียน 14 ข้าวโพดสามารถช่วยให้การทำงานของตับและไตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันตับและไตไม่ให้เกิดการอักเสบได้ รวมทั้งช่วยแก้อาการดีซ่านได้เป็นอย่างดี 15 ข้าวโพดช่วยรักษาอาการบวมน้ำตามส่วนต่างๆของร่างกายและบรรเทาอาการท้องร่วงหรือโรคบิดได้ 16 ประโยชน์ของข้าวโพดอุดมด้วยวิตามิน B1 ที่จะช่วยป้องกันอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ช่วยบำบัดอาการปวดกล้ามเนื้อข้าวโพดดิบกินได้ไหม ข้าวโพดดิบสามารถรับประทานได้แต่ไม่แนะนำเพราะอาจจะทำให้ท้องอืดเพราะในข้าวโพดที่ยังไม่สุกนั้นย่อยยาก การทำข้าวโพดให้สุกจะทำให้ย่อยง่ายขึ้น และเมื่อข้าวโพดสุกผนังเซลล์ของข้าวโพดจะถูกทำลาย ทำให้สารต้านมะเร็งที่อยู่ตามผนังข้าวโพดถูกปล่อยออกมาด้วย โทษของข้าวโพดและข้อควรระวังในการกินสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้และการย่อยอาหาร รวมทั้งผู้ป่วยที่เพิ่งผ่าตัดลำไส้มาใหม่ๆไม่ควรรับประทานข้าวโพดมากเกินไปเพราะจะทำให้ท้องอืดโดยง่าย รวมทั้งในคนปกติหากทานมากเกินไปอาจจะได้รับแป้งและน้ำตาลจากข้าวโพดมากจนอ้วนได้เช่นกัน ทั้งนี้ เพื่อให้ร่างกายได้รับคุณค่าทางสารอาหารจากข้าวโพดมากที่สุด แนะนำว่าควรกินข้าวโพดที่กำลังร้อนๆ เพราะจะมีสารอาหารต่างๆออกมาสูง โดยควรล้างข้าวโพดให้สะอาดก่อนนำไปต้มให้สุกอย่างน้อย 30 นาที และควรเติมเกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อจะช่วยกระตุ้นให้สารอาหาร วิตามินและเกลือแร่จากข้าวโพดออกมาให้มากยิ่งขึ้น เท่านี้ประโยชน์และสรรพคุณที่อยู่ในข้าวโพดก็ไม่ไปไหนแล้วล่ะ